สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ <laughs> จะมาอัปเดตของแต่งสำหรับ r สาม สองพันสิบเก้า นะครับ <coughs> พอดี ไม่สบายอีกแล้ว แต่พอดี ผมใส่ของแต่งเพิ่มเติมก็เลยจะมา รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผม ส่วนของที่แต่งนั้นก็ เป็นของ อาร์ สาม โฉมเก่านะฮะ แต่ว่าใส่ด้วยกันได้ นะครับผม มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนะครับ อ่า ตัวแรกครับ ตัวแรกเป็น อ่า น็อต เอ้ย <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวปิด ตัวปิดฝาน้ำมันเครื่อง ตัวนี้ราคา สามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ มี กันรอยแข้งเครื่องครับผม ฝั่งขวา ตัวนี้ราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ของเบิกศูนย์ แล้วก็มีบูท บูทปิดแกนล้อนะฮะ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ บูทปิดแกนล้อ ตัวนี้คู่ละห้าร้อยครับผม ใช่หรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจนะ <laughs> จำราคาไม่ได้ แล้วก็มีตัวนี้ครับ ฝาปิด ฝาปิด อ่า กระปุกน้ำมันเบรกโชคหลังนะฮะ ตัวนี้ซื้อมา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นของเบิกศูนย์หมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูภาพไกลๆครับผม ล้อทอง ตัดด้วย ชุดทอง น้ำเงินดำ ผมว่าตัดด้วยชุดทองมันสวยนะ สวยมากเลย ถ้าเสียงไม่ดีขออภัยด้วยครับ ผมไม่ค่อยสบายฮะ ให้ดูรอบคันครับผม เรามาดูฝั่งซ้ายกันต่อฮะ นะครับ เห็นยังครับ แสงแดดอาจจะแรงไปนิดนึงนะฮะ แต่ก็ ไม่มีผลอะไรครับผม ถ่าย ถ่ายสู้แสงได้ อ่า ครับ เดี๋ยวจะซูม <coughs> เดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆให้นะครับผม สำหรับของที่แต่งฝั่ง ซ้ายก็จะมี แข้งเครื่องครับ สีทอง ทองดำ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็น ครอบโซ่ครับ สีทองดำ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ตัวนี้ก็ราคาบอกไปแล้วเนาะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาอาจจะตรงไม่ตรงก็ อยู่ที่ <laughs> หลายร้านนะครับ อาจจะขายราคาไม่เท่ากันนะครับผม มีให้เลือกเยอะแยะครับ ส่วน ด้านหน้าด้านอะไรผมรีวิวไปหมดแล้วนะครับผม ส่วนคนที่อยากจะดูรีวิว การใช้รถแล้วก็ performance แล้วก็ การใช้งานต่างๆเนี่ยมีหลายช่องก็ทำกันแล้วนะครับ นี่ผมแค่มาแนะนำของแต่งนะครับผม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะใส่นะ อ่า กันดีด กันดีดหลังเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าผมจะใส่แล้วมันจะคือหรือเปล่า อันนี้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะ อยากรู้ว่าใส่แล้วมันสวยไหม หรือว่าไม่ใส่ดีกว่านะครับผม อันนี้ฝากแนะนำผมหน่อยนะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่จะมาแนะนำว่าจะใส่หรือไม่ใส่ดี อันนี้ผมให้ดูอีกทีนึงนะครับ ในมุมสู้แสงเลย มุมแดด คือสีตัวรถเนี่ยเป็นสีน้ำเงินดำนะครับ การน้ำเงินดำสีที่จะมาตัดแล้วสวยเนี่ย ผมว่าเป็นสีทองนะ สีทองเนี่ยดูยังไงก็เบื่อยากกว่าสีอื่นนะครับผม ก็ แต่จะแต่งรอบต่อไปเนี่ย ก็คงจะเก็บเงินสักระยะหนึ่งครับ เพราะว่า ผมจะเปลี่ยนหนึ่งคือโช้ค โช้คหลังเนี่ย จะให้ดูนะฮะ มันเป็นโช้คเดิมโรงงานเนาะ แต่ผมอยากใส่โช้คสีทองของเออร์ลิน ราคามันก็สูงอยู่นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาเก็บตังค์สักสองเดือนครับ เดี๋ยวถ้าจะเก็บเงินได้ผมจะมา มาใส่แล้วก็มารีวิวให้ดูนะครับผม แล้วก็ผม <coughs> ไม่มีโน้ตบุ๊กตัดต่อนะ อันนี้ผมถ่าย ถ่ายสดแล้วผมจะลงให้ดูเลยนะครับผม ผมจะถ่าย ถ่ายแล้วก็ลงเลย ไม่มีการตัดต่อนะครับ เพราะไม่มีโน้ตบุ๊กใช้ แล้วก็นะครับ อ่า พอถัดจากโช้ค ต่อไปก็จะเป็นท่อครับ ท่อนี่ก็คงจะใช้เวลาอีกสองเดือน โช้คนี่ โช้คนี่น่าจะเป็นเดือนปลายเดือนมีนาหรือไม่ก็ต้นเดือนเมษา แล้วก็ถัดอีกสองเดือนคงจะเป็นท่อครับ เพราะท่อนี่จะใส่ของแท้นะฮะ ของแท้ของโยชิมุระครับผม ตรงรุ่น อาร์ สาม หรือไม่ก็อาจจะเป็นของอาคาโปวิกครับ แล้วแต่ตอนนั้นเนาะ เดี๋ยวใกล้ๆวันจะดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ สำหรับเพื่อนคนไหนมี มีความสงสัยแล้วมีอะไรที่อยากจะถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาอัปเดตของแต่งให้ดูนะครับผม หากใครที่ชอบก็ <laughs> ฝากดู ส่วนใครที่อยากได้รถก็ลองไปดูที่ศูนย์นะครับ ดูในรูปกับตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูในวิดีโอกับดูตัวจริงมันไม่เหมือนกันครับ แนะนำให้ไปดูตัวจริงดีกว่านะครับผม สวยไม่สวยคุณไปดูตัวจริง แล้วคุณจะรู้ว่าสวยหรือไม่สวย แล้วก็ถูกใจหรือไม่ถูกใจคุณนะครับผม แนะนำครับ ดูรูปหรือดูวิดีโอมันไม่ได้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่ารถจะสวยหรือไม่สวย ให้ดูตัวจริงดีที่สุดครับผม โอเคครับผม ก็ <laughs> กลับสวัสดีครับ ผม <coughs> บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ตอนเปลี่ยนโช้ค